SS ที่ 7 นักแข่งจากสปป.ลาวอีกหนึ่งคันครับ เป็นเที่ยวป่าโอเพ่นนะครับ ออกแล้วครับ ลงไปเลยนะครับ สู้ครับ ไม่มีแอร์นี่ยังไงก็ไปไม่ได้ครับ ถ้ายิงแอร์ไปได้ครับ นี่ครับ ไม่รอดครับ ได้แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ลงมาดึงเชือกนะครับ มาแล้วครับ เน สั่งวินแล้วครับ วินจะโหลดอีกแล้วครับ ดอกสุดท้ายที่จะขึ้นไปครับ อ้าว เครื่องดับ